ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบ ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ นายกสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏ เพชรบุรี ในนามสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนิน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ ทั่วราชอาณาจักร ในวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินในวันนี้ ยังความปลื้มปีติแก่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ ข้าราชการ และบัณฑิตที่เฝ้าทูลละอองพระบาทอยู่ณที่นี้ โดยทั่วกัน ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล รายงานเกี่ยวกับการดำเนินงาน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีดังนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นสถาบันแห่งอาหารและการท่องเที่ยว พัฒนาหลักสูตรที่เน้นการสอน แบบคิดวิเคราะห์ แบบ Action Learning และเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยี ทำให้นักศึกษา ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ ส่งเสริมการบริการวิชาการ แก่ท้องถิ่นด้วยงานวิจัย จัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมอาเซียนสัมพันธ์ เป็นปีที่ 4 เพื่อสร้างความปรองดองในชาติ และก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในวโรกาสอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส ประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ที่คุณสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมีมติ เป็นเอกฉันท์ ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการ บริหารการศึกษาดังนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นยอดอัครานุปถัมภ์ด้านการศึกษา ด้วยทรงสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาในทุกด้าน ให้ ได้พระราชทานพระราชานุญาต ให้ใช้อาคารสถานที่ ของกรมทหารมหาดเล็กราชวรบ เป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุบาล ทหารมหาดเล็กราชวัลลภ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สมทบการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา ที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกล และรับสถานศึกษาเป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ ทรงจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน เพื่อจัดสรรทุนให้แก่เยาวชนในทุกจังหวัด ทรงจัดตั้งมูลนิธิ ครูปถัมภ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้วยพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ที่แสดงถึง พระปรีชาญาณในการเป็นผู้นำทางการศึกษา ที่ทรงมุ่งมั่น ให้เกิด อเนกคุณูปการต่อการศึกษาไทย สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีมติเป็นเอกฉันท์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา แด่ใต้ฝ่าละอองพระบาท เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ให้ปรากฏแก่ปวงพสกนิกรชาวไทย และเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีสืบไป ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิพัฒน์ กลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขา วิชาการบริหารการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์ กลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในวโรกาสอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์นี้ ข้าพระพุทธเจ้าในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ประกาศ ราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่สภามหาวิทยาลัย ราชภัฏเขตภาคกลาง 15 แห่ง มีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวาย ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาส ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาดังนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นปราชญ์ที่มีความละเอียดรอบคอบ และรอบรู้ในทุกเรื่องที่ทรงศึกษา ทรงสนพระทัยศึกษาวิชาการหลายแขนง ทั้งศาสตร์และศิลป์ ทรงนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของอาณาประชาราษฎร์ โดยไม่เลือกเชื้อชาติและศาสนา ทรงให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ในการพัฒนา ทรงใช้การศึกษา เป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน ทรงนำแนวทางการบริหารการศึกษายุคใหม่ ด้วยการให้โรงเรียนเปลี่ยนสังคม ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยังประโยชน์สูงสุดแก่ท้องถิ่น และประชาคมเมือง ทวยราษฎร์ได้ประจักษ์ในน้ำพระราชฤทัย ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ ที่ทรงสร้างคุณูปการ แก่ปวงชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง 15 แห่ง จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดังนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์ การพัฒนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ เพชรบุรี ปริญญาปรัชญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ บ้านสมเด็จเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ปริญญา ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏ จันทร์เกษม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏ เทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต โดยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคกลาง ทั้ง 15 แห่ง จักอัญเชิญปริญญาบัตรไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสต่อไป ในวโรกาสต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโอกาส กราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จำนวน 1,002 คน แยกเป็น ปริญญาดุษฎีบัณฑิตจำนวน 16 คน ปริญญามหาบัณฑิตจำนวน 34 คน ปริญญาบัณฑิตจำนวน 952 คน ดังรายนามที่อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและคณะ จะได้กราบบังคมทูลตามลำดับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์นิวัฒน์กลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีขอพระราชทานพระราชโลกาสเบิกพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เข้ารับประทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีจะจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรภายหลังที่ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้ว พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโลกาสเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเข้ารับประทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 และ 2557 ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสุวดีพีรัตน์ นางสาวพัชรินทร์พรหมสัง นางสาวคติยาสังทอง นางสาวอรดาฤทธิ์อ่อน
ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวศรีรัตน์กลิ่นเพยนางสาวประมลพัฒน์ศรีธนาจิรานนท์ นางสาวมลพัฒน์ศรีธนาจิรานนท์นางสาวรัติกาสวรรณชาตินายกฤษณุพรายแสงนางสาวชนิชาโตเต็มนางสาววิชุดาหวังผลนางสาวสุธาพรเอกบุตรนางสาวพิชยธิดาอินจันทร์ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวกฤษพรรวมสุขนางสาวกนิษฐาสกุลคูหาสวรรค์นางสาวกนิษฐาอ่อนนุ่มนายกรกฎทัดแก้วนางสาวกนิกาปีชานางสาวกนิกาวงเดิมนางสาวกรองแก้วฟองน้ำนางสาวกฤษณาสุขสมนายกฤษณากรมาศนอกว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญพัฒน์หวานใจนายเกียรติศักดิ์ดีเด่นนางสาวเกวลินพิเศษศิลป์นางสาวเกวลินพิเศษศิลป์นางสาวเกษดามณีนวลนางสาวเกษณีบ่อน้อยนางสาวขวัญใจคล้ายเพ่งนายเขตธินทัศน์พรหมทานายคำรณกิ่นยิ่งนางสาวจงจิตสิริธรรมนายจตุรงค์ศรีเอี่ยมกูลนางสาวจริยาสุขสุคนนายจรุนศักดิ์อิ่มอาบนายจักรพงศ์ศรีชมมาลีนางสาวจิติภาทวีสุขว่าที่ร้อยตรีหญิงจิตนาพงศรีดา นายจิรวัฒน์คุ้มวง นางสาวจิรวรรณพิลมมั่น นายจิรพงษ์ชาวบางใหญ่ นางสาวจุฑาพรชื่นชม นางสาวจุรีรัตน์จันทอง นางสาวจุฬาพิษผ่องสิริ นายเจนวิทย์เอกวัฒน์ นายเจษฎาพรพนะงาม นางสาวชวีวรรณมะพุก นางสาวชันธนาอุ่นชัย นายเฉลิมชาติสืบสมบัติ นายเฉลิมพลหงทอง นางสาวชมพูนุชคลิ้งทอง นางสาวชลดาเจริญวณิชา นายชนทีน้อยพิทักษ์ นายชานนท์บุญมาก นางสาวชลินีลาบมาก นางสาวชุติมาศรีตุกลทรัตน์ นายชาวลิตปลื้มใจ นางสาวทิชายาพวงจันทร์ นายณรงค์ศักดิ์ปางงาม นายณรงค์ศักดิ์ร้อยแก้ว นายณัฐกลสุขสวัสดิ์ นายณัฐพลบุญคง นางสาวณัฐพรสัมประดิษฐ์ นางสาวณัฐพรสัมประดิษฐ์ สิบตำรวจตรีณัฐพลสมนึก นางสาวณัฐราพรศรีพวงนาค นายณัฐวุฒิแก้วเกิด นายณัฐวุฒิสุดใจดี นายณัฐวุฒิสู่สวัสดิ์ นางสาวณสุภาช้างรอย นางสาวดวงนภาจิตถนอม นางสาวดวงนภาบุรเกียรติกุล นางสาวดวงนภาแพรรักษา นางสาวดวงพรจันนพรัตน์ ว่าที่ร้อยตรีดำรงหมายแม้น นายดำรงเกียรติอรมัย นางสาวเดือนภาคงชื่น นายตะวันเผ่าพงศ์นายทศพรโกวิน นางสาวทิพวรรณเจตโพ นางสาวทิพวรรณขยันดี นางสาวทิพวรรณเปลี่ยนมอน นายโทวิทย์สาสัง นายโทวิทย์สาสัง นายธนกรศรีบางแค นายธนนท์กรุณกิจ นายธนรัตน์ทองเทศ นายธนัทหงทอง นางสาวธัญรัตน์ทัศนี นายธัญญะเผ่าพงศ์นายธีรเดชทั่งจันทร์ จ่าสิบเอกนพดลอาจขาว นางสาวลนุมนรอยทอง นางสาวนนพันธ์ตีละเศรษฐศักดิ์ นายณัฐชัยอุ้ยน้อง นางสาวณัฐฐาเนียมสุวรรณ นายณัฐพงษ์คูณทวีทรัพย์ชัย นางสาวณัฐมนตรีละเศรษฐศักดิ์ นางสาวนันทพรจันทวี นางสาวนันทินีหงสา นางสาวนันทิยาวุฒิพานิช นางสาวนิชนันท์วงสุภา นางสาวนิพารัตน์เกตมาก นายนวรัตน์เชื้อนุช นายบรรจงเกิดลาภ นายบัณฑิตแก้วทองสุข นางสาวบุษยาเพิ่มทรัพย์ นางสาวเบญจพรประชุมรัตน์ นายปฏิภาณชูสุริแสง นางสาวปทุมวดีรอดรักษาทรัพย์ นางสาวประภาพรชัยประดิษฐ์ นายประสิทธิ์กรดอักษร นายปรัชญาอาสา นายปริญจธรสุขกันตะ นายปริญญารักษาดี นางสาวปีดาพรทองหีด นางสาวปวีนาถิ่นวงเมือง นางสาวปณิสาช่วยเต็ม นางสาวปานจิรัตน์หงสา นางสาวปิยพัฒน์จุงพิวัฒน์ นายพงศักดิ์จันเมือง นางสาวพจนีพิมพ์เสงี่ยม นายพรชัยเศรษฐวงศ์ นางสาวพรทิพย์ทวีศรี นางสาวพรทิพย์สืบสัง นางสาวพรพิมลเทียมทัศน์ นายพรพิษณุคนคล่อง นางสาวพัชรีเชื่อมชิด นายพัฒนะช่วงฉาย นายพัศกรชำนิราชกิจ นายพิชานนท์ลิขิตวัฒนกิจ นางสาวพิทยาพรคัชลิน นายพิบูลศักดิ์ทัศนา นายพีรยุทธ์บุญโพ นายเพชรจอมเพชร นายเพชรบัวสุวรรณ นายภักดีมีดา นางสาวพัทุรสุดาสินสวัสดิ์ นายภาคภูมิอันนบเพชร นายพานุพงษ์ลิมปนะวงศานนท์ นายภูไทยหว่างจิต นายยงยุทธแซ่จิว ว่าที่ร้อยตรีหญิงยุพเลศหอมผู้ นางสาวยุวดีหน่อพันธ์ นางสาวลวิพรเลิกดลุน นายลสิชัยนกน่วม นายลุ่งโลดเปี้ยวน้อย นางสาวเรนูแก้วมณี นายลิชากรคนน้อย นางสาวละอรัตน์หารังสี นางสาวลักษณาพรสายสุข นางสาวลัดดาวันมาโชค นางสาววนิดาต่วนสิริ นายวรพันธ์คำข้อง นางสาววนิสาหนูห้อง นางสาววราพรแสงใส นายวรุษไวยลิขิต นายวรุษไวยลิขิต นายวศินเสียงเพราะ นายวัฒนาสอนสิทธิ์ นางสาววันดีชาวสวนเงิน นางสาววรุณีสนสด นายวิชิตแตงโม นายวิรัตยิ้มใหญ่ นางสาววิลาวันน้ำใจสุข นายวิวัฒน์ศัพพประเสริฐ นางสาววีนาสาลี นายวโรดมสมมาตร นายสลาวันเผือกจันทร์ นายสรัญยูพามเลิก นางสาวศรีประภัยอ่วมเมือง นางสาวศรีวันอยู่ฤทธิชัย นางสาวสันสนีหอมเย็น นางสาวศิริรัตน์บุตรเสือ นางสาวสิริวัลคงสวี นายสุพนัทคุณาธิมาพันธ์ นางสาวสุภาพิษเชื่อมมณี นายสุประเชษฐ์ธรรมรัตน์วัฒนา นายสกลวิวัฒวีภาค นายสมประสงค์ดินแดง นายสมศักดิ์เขียวรัตน์ นายสมเกียรติศรีลาวงศ์ นายสลายุทธดัชชา นายสลาวุฒิหานุจิ นายสหรัฐเรืองศิลป์ นายสารินคองอิน นางสาวสาวิตรีช้างแก้ว นางสาวสาวิตรีช้างแก้ว นายสิทธิศักดิ์นาวาทอง นางสาวสิรินดาศรีงาม นายสุขนิสันสืบเรือง นายสุขรัตน์สะแก้ว นางสาวสุชาดาการจนะพิรุณ นายสุทธิพงษ์นุ่มเมือง นายสุทธิพงษ์เสมอมาก นายสุทินใบหยด นางสาวสุธาสินีจันเผือก นางสาวสุนิสาวิเศษสิงห์ นางสาวสุภาวดีอาจหาร นางสาวสุมิตาการจนะสมภพ นายสุรศักดิ์คลี่แก้ว นายสุริยาวัฒนกุล นางสาวสุวรรณทิพย์ทวีสุข นางสาวสุวรรณีโตบางพรม นายสุวัฒน์แซ่ตัน นายสุวิชัยใจสะอาด นายเสรีเล็กน้อย นางสาวโสภิดายอดย้อย นายอดิศักดิ์นิยมธรรม นายอนันทชัยอุดมขันธ์ นายอนุพงษ์พึ่งแพง นายอนุสรณ์สุขดี นายอภิชาติกล่ำศรี นายอภิชาติอินทิวาส นายอภิวัฒน์แสงตะวัน นายอมรจันจ้อย นายอมรจันจ้อย นางสาวอนิชาทิมเมฆ นายอลันสงวนสุด นายอรุณสุขประเสริฐ นายอลงกรณ์สว่างศรี นางสาวอลิสาซบเอี่ยม นายอัครชัยแก้วอ่อน นางสาวอังสุมาลินมานิต นางสาวอัญชลีปานยิ้ม นางสาวอาพรศิลา นางสาวอริยาคำกรอบ นางสาวอริรัตน์จันทรวิจิตร นายอาสูรอ่อนน่วม นายอัมพลรัตนะ นายอโนชารอดสาย
ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวคุณิตาเจดีพราม นางสาวอัยลินเกื้อคำ นางสาวชนาภาแดงเกต นางสาวรัตนานรชาติงาม นางสาววิลาชินขันติสิทธิ์ นางสาวชมัยพรบุญโพ ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสุกัญญาไม้แหลม นางสาวปิยาปรปานคำ นางสาวภกาพันธ์มักลางกูล นางสาวรัญญดาเพชรอาบ นางสาวคันธมาลีพ่วงลิศ นางสาวตติยาพรบวรเวช นางสาวพนิดาลาดน้อย นางสาวพัชดาพรเขียวหวาน นางสาววันธนีแซ่เหลา นางสาวสุภัตตาอินหอม นางสาวปริญญาโยจิ้ว นางสาวกจนาคงเหมาะ นางสาวจิตพิสุทธิ์พันสัง นางสาวกจนาพรามวงศ์ นางสาวทัชนกบุญกอง นางสาวกอบกุลเลี้ยงอำนวย นางสาวรจนาจอกถม นางสาวทิพวรรณผู้พงพันธ์ นางสาวปรณีอ่างหิน นางสาวพิยานันท์บุญแรม นางสาวสริญญาอุทัยทอง นางสาวสรีอวยชัย ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต นางสาวกชกรจันเนย นางสาวกนกพรรัตนศิลา ว่าที่ร้อยตรีหญิงกนกวรรณเกิดผล นางสาวกมลชนกพรหมจันทร์ นางสาวกมลชนกมณีโชติ นางสาวกมลทิพย์จันแก้ว นางสาวกฤษณากันพิกุล นายกวิรัตทัดจันทร์ นายกมนาถหอมรื่น นางสาวกัญญาณีขำชื่น นางสาวกัญจนาสนรำ นางสาวกิติมาปานรอด นางสาวกิติยาวัฒนาลาภ นางสาวกิ่งแก้วประเตืองผล นางสาวกุสุมานชนะสุข นางสาวกิติมาปาทาน นางสาวเกวดีกิบสกุล นางสาวเกวลีจันทร นางสาวเกษราสังวิจิตร นางสาวเกษริสมศรี นางสาวเกษริธรรมวินัยสถิต นายขจรศักดิ์สอนแพร นางสาวคณิษฐาเลืองดี นางสาวคดียะปูเตะ นายจตุพลผลทวีทรัพย์ นางสาวจันยาอินทรโสภา นางสาวจติมาคงวัฒนา นางสาวจติมาเปรมปรี นางสาวจติมาเสือน้อย นางสาวจติมาอนุกูล นางสาวจิตวดีเกาะเกต นางสาวจิราพรสวัสดิภาพ นางสาวจิราพรหนูน้อย นายวีรศักดิ์จนกเจน นางสาวขวัญ สว่างจิต นายชนินมูลล่า นางสาวธุนิชาจันเนตร นางสาวธุนิชาบัวสุวรรณ นางสาวธุนิชาโพสี นางสาวชนินีเทียนทอง นางสาวชิชนกคงสำราญ นางสาวชิชนกพวงเพชร นางสาวชุติมาพงนาค นางสาวโซเนียสะแม นางสาวนิธิสาคำเพ็ง นางสาวทิติรัตน์ดิดวงศ์ นายทิติวัฒน์จีนจันทร์ นางสาวนาไทยใจดี นางหนาวสัชชาอุตสาหะ นางสาวนันทิชาจันแจ่มใส นางสาวณัตยาสมพงษ์ นางสาวชัชวรรณชัยคำ นางสาวณัฐิชาทองอม นายณัฐพงษ์วงศ์ถาวร นางสาวนวดีโกศล นายณัฐวัฒน์สุกเกษม นางสาวณัฐสุภาหนูน้อย นางสาวดวงใจจำปาหอม นางสาวดุษฎีเยาวนิช ว่าที่ร้อยตรีหญิงทองทรายดวงจันทร์ นางสาวทัศนีมากพิรม นางสาวธนขวัญโชติเรืองนภา นางสาวธนาพรสิรินันท์ นางสาวธัญนันท์ทองสุข นายธันวาจิตวัฒน์ ว่าที่ร้อยตรีทิติวุฒิสินสอน นางสาวนพวรรณนินแร่ นายนฤชาสายหมี นางสาวนฤนาถมั่งคั่ง นางสาวนฤมลงดงาม นางสาวนฤมลพวงทิพย์ นางสาวนฤมลมณีแดง นางสาวนลินรัตน์หานรงค์ นางสาวณัตยาคำวาด นางสาวนันทนาเกิดดี ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัตยาทองขาว นายนิรุตทองมี นางสาวน้ำพึ่งดินห้อย นางสาวเบญจมาพรพัชเชียนทอง นางสาวเบญจวรรณปักกิ่งเมือง นางสาวปทุมอยู่อิน นางสาวประภาพรถิ่นเขาน้อย นางสาวปัญจลัดสุกรโยธิน นางสาวปริยพรพายแดง นางสาวผกาแก้วจงเจริญ นายพงษาสุดยอด นางสาวพรพันธ์รัศมี นางสาวพพิมลพันพงศ์ นางสาวพนิพาบัวดัด นางสาวพรสิริวงศ์ชอบพอ นางสาวพรเพชรเกตแก้ว นางสาวพัชราสินเสิร์ช นางสาวพัชราพรยืนสุข นางสาวพัชราพรศรีเมือง นางสาวพัชรีวรรณอินตุน นางสาวพัชรีวรรณสุทัน นายพันเทพสมรัก นายพิชิตโพธหมื่น นายพีรวัตรจันเจริญ นางสาวเพญนภาชมญาติ นางสาวฟริดาอาแว นางสาวพัทราพรทองชำนาญ นางถาวพัทลันธนสิริ นายพนุวัฒน์อินเจริญ นายพินโยมานพ นายพินโยผ่องพันธ์ นายพินโยมาลัยผ่อง ว่าที่ร้อยตรีหญิงเมวิกาหลงทองอยู่ นางสาวยุรนาถพ่วงพรมนางสาวยุดีเกษริวงศ์นางสาวยุดีทองแผ่นนางสาวรจนาหอมกลิ่นนางสาวรจรินนกแก้ว นายรัตกิจศรีนวลนายรัตนันปิ่นจ้อยนางสาวรุจนาดีดือลาแมนางสาวรุ่งทิวาบุญมา นางสาวรุ่งอรุณดิมรัตน์นายรจนศักดิ์ดีประคองนางสาวลิตาอุสาหะนางสาวลินารัตน์เกียมภูนางสาววิชรพรจุนตระกูลนางสาววนาพรทองดีนางสาววนาลีชัยหานางสาววรนันท์สร้อยสมนางสาววรพันธ์ศรีอรุณนายวรพลย้อมศรีนางสาวมณิสายามสุขว่าที่ร้อยตรีหญิงวรรณาดำกิจ นางสาววลังคนางสบายใจนางสาวลิศลาลุ่งเจริญนายวรวุฒิอ่วมนินนางสาววลัยรัตน์สาขานนางสาววนิสาม่วงงามนางสาววรภามากภักดีนางสาววารีแก้วคำนางสาววิยาพรอรชุนนางสาววิภาดาหวังผลนางสาววิรการเกิดแก้วนางสาววิริยาคำห่อนางสาววิรันดามาสกุลนางสาววิลาสินีขาวดารา นางสาววีนายิ้มประเสริฐนางสาววีนาลือชัย นายวิรพลมาทองนายวุฒิชัยภายแก้วนางสาวเวนุภาปนันโตนางสาวสรัญญาโตทรัพย์นางสาวสิรินาถสุอุดมนางสาวสิริพรบุญเสถียรนางสาวสิริพรสวัสดีนางสาวสิริพรสิทธิ์ไทยนางสาวสิริมาพรรูปเตี้ยนางสาวจุตินทามณีใสนางสาวสุภรัตน์ช่างกลั่นนางสาวโสรยาแก่นคำนางสาวสงการโชยา นางสาวสริตาแย้มดวงนางสาวสตุดาเตตีพามนางสาวสิริจันทร์ยิ้มใหญ่นางสาวสิริพรนามเดชนางสาวสิริมาศชนภาคนางสาวสิริมาศนิยมไทยนางสาวสุกัญญาพีชากรนางสาวสุกัญญาศรีมานนางสาวสุกัญญาเหมือนจิตนางสาวสุการดาอาบศรีนาคนางสาวสุชาดาจอมเกษมนางสาวสุชาดานุเจริญนางสาวสุนิสาทองอยู่นางสาวสุดารัตน์บุญประเสริฐนายสุนทรรุ่งสว่างนางสาวสุนารีตาลอ่อนนางสาวสุภัสสาพงผักนางสาวสุภัตตาเพชรคงนางสาวสุภาพันธ์เกตหอมนางสาวสุภาพันธ์เผือกผ่องนางสาวสุวิชามะลานางสาวสุริพรศรีจันทร์นางสาวสุวพัฒน์ควรยิ้มนางสาวสุวรรณาเข็มนาคนางสาวสุวรรณาสุดธรรมนายสุวัฒน์พรหมศรียานางสาวสุวิมลสังสุขนางสาวแสงระวีจันแดง